ลูกไปไหม ไปเปล่า ถ้าไปเกาะมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อตู้ให้อยู่ใบหนึ่งไปไหมลูก ไปเปล่า ไปนะ มาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมาลูกมา
เอามือมาดิ
ขึ้นมาเร็วมาขึ้นมาลูกมา มาขึ้นมาไปกับม้า
เดี๋ยว
ไป
น้องแย้
เดี๋ยว
เออเชื่องอ่ะ
ไปลูกไปเร็วมา
หญิงแย้หญิงแย้
เออมัน
ไปกับม้าลูกมาขึ้นมา
วิ่งหนีด้วยเดี๋ยววิ่งขึ้นมือเนี่ย
ขึ้นมา ขึ้นมาลูกมา ถ้าจะไปอยู่กับม้ามาขึ้นมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อตู้ให้อยู่ใบหนึ่งมา ให้มาถูก
อ้าว
แสดงว่าไปอะลูกใช่ไหม
อ้าว อ้าว
แสดงว่าไปนะลูกนะ
อ้าวอ้าว
เหรอ ให้มาถูกหวย3 ตัวนะงวดนี้นะ รู้ไหมลูกมันมองมันมอง ไปไหมลูกไปเปล่าไปอยู่กับม้าเปล่า ไปไหม
แย้ฮะ
แย่
ไปไหมลูก
กัดปะ
ไม่กัดหรอกไม่มีฟัน ไปไหมลูก ดูมันมอง
เล็บมันดิบเล็บ
งง
นะไปไหมลูก ให้มาถูกหวย3 ตัวนะเอามาซื้อตู้ให้หนูเลยนะ
เออเชื่องดีเว้ย
มอง
อุ้ยเสีย
มองทำไมอะลูก
งงหาอะไรกินอยู่นะ
มองไหมลูก ฮะ มองอะไร
มองกล้อง
มองอะไรลูกมองอะไรลูกอ่ะ
มองกล้อง
เออ น่ารักนะดูดิ
พี่โห
เอออย่า
ให้มาเลี้ยงจับเว้ย
มันกระโดดขึ้นมือ
โอ้ยมันไม่อะไรเลย
นะมันจะไปอยู่กับม้ามั่ง จะไปแย่หางมันเดี๋ยวมันกระโดด
แย้ที่ซุ้มท่าจีน
ลูกหัวลูกหัว
ตกใจ
เชื่อง
ลูกหัวลูกเออนะเนี่ยลูกหัวลูกหัว
เลี้ยงได้แล้ว
เออนะ
มันมีสองตัวไม่เอามา
อย่าไปไอ้นี่มาก
ลูกหัวนะ
มันมีหลายตัว
ตัวเล็ก
จะไปอยู่กับม้าเหรอ เหรอเออจะไปอยู่กับม้าจริงๆนะม้า <laughs> ดูดิ
เออแม่งโดดอย่างเดียวเลยโดด
เฮ้ยหัวมันมีอะไรเหมือนตะกั่วด้วย
มันมีอะไรมาแต้มหนึ่ง
เออ
แวบแวบแวบ งวด